อยากแต่งรถให้สวยเท่และก็มั่นใจต้องเลือกอะไหล่แท้ของทางโตโยต้าคันไหนเขาใช้อะไหล่อะไรบ้างของทางโตโยต้าที่จะมาแต่งรถกันตามมาดูเลยค่ะ
ถ้าคุณขับ Hiluxchamp แล้วอยากให้รถดูแตกต่างแบบมีสไตล์ ครบทั้งกระจังหน้า มุมกันชนหน้า คิ้วตกแต่งด้านข้าง และอีกเพียบ ทุกชิ้นออกแบบเฉพาะรุ่นติดตั้งแล้วลงตัวแบบไม่ต้องดัดแปลง เรียกได้ว่าแต่งแล้วใช้งานได้จริง ดูดีทุกมุม ใครอยากให้ Revo Z Edition ของคุณดูหล่อจัดเต็ม ต้องจัดชุดแต่งนี่เลย กันชนหน้าหลัง คิ้วกันกระแทก ซุ้มล้อ ไฟตัดหมอก LED และที่พิเศษก็คือ Stylish Bar ดีไซน์มาเพื่อเติมเต็มความเร้าใจ ไม่ใช่แค่แต่งเล่น ๆ นะจ๊ะ ชุดแต่ง Lusso คือความลงตัวระหว่างความสปอร์ตและความหรู ยาริสสเกิร์ตรอบคัน และก็สปอยเลอร์หลังคา ยาริสเอทีฟเพิ่มความเท่ด้วยสปอยเลอร์ท้าย Nightshade มาในลุคเข้ม สเกิร์ตรอบคันล้วนๆ จุดเด่นก็คือเส้นสายเฉียบคมใครชอบความแตกต่างแบบพรีเมียม ชุดนี้ตอบโจทย์เลย สำหรับคนที่ขับแคมรี่แล้วอยากให้รถดูหรูขึ้นอีกขั้น ต้องใส่ชุดแต่งนี้เลย คิ้วโครเมียมรอบคัน สปอยเลอร์หลัง กรอบมือจับลาย Kevlar และไฟ LED ที่ประตูหน้าคือไฮไลท์ ทุกชิ้นช่วยยกระดับความพรีเมียมแบบที่ใครเห็นก็ต้องหันมามองหรูขึ้นแบบมีคลาสและยังใช้งานได้จริง Lenso Emotion R ล้ออลลอยดีไซน์พิเศษเฉพาะโตโยต้าอยากเปลี่ยนลุคด้วยล้อใหม่ ลองล้อ Lenso หรือ Emotion R ออกแบบมาพิเศษสำหรับรถโตโยต้าโดยเฉพาะดูดีปลอดภัยและมั่นใจได้ทุกการขับขี่ GR Pass ชุดแต่งออฟโรดสุดโหดสำหรับ Hiluxrevo จากสนามแข่งสู่ถนนจริงกับชุดแต่ง GR Pass กันกระแทกใต้ท้องรถ rack หลังคา บันไดข้าง ล้ออลลอย ท่อไอเสีย ครบเซ็ตเพื่อคนรักรถสายลุยโดยเฉพาะ ไม่ใช่แค่แต่งหล่อ แต่เพิ่มสมรรถนะ พร้อมลุยทุกเส้นทาง ดีไซน์ลงตัวมาตรฐานโตโยต้ามั่นใจได้ทุกการขับขี่ ด้วยอุปกรณ์ตกแต่งแท้ของโตโยต้า